สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คมิก พรหมญาณ วันนี้พี่จะมาอธิบายถึงความหมายของไพ่พรหมญาณไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร ก่อนอื่นพี่ต้องขอบอกก่อนว่า ไพ่แต่ละใบ เวลาที่อ่านไพ่จะไม่ตรงตามความหมายของไพ่ที่อ่านไว้ทั้งหมด เพราะจะต้องดูไพ่3ใบประกอบการอ่านทุกครั้ง และที่สำคัญไพ่แต่ละใบ จะมีหัวใจของไพ่อยู่ บุคคลที่จะรู้ได้ต้องเป็นบุคคลที่ได้ เรียนกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เท่านั้นที่จะรู้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีเป็นโอรสทองท้าวสุทัศน์กับพระนางปทุมเกสรผู้ครองกรุงรัตนา มีพระอนุชาชื่อศรีสุวรรณสำเร็จวิชาเป่าปี่ที่สามารถทำให้คนหลับหรือเสียชีวิตได้ทั้งกองทัพ แต่กลับถูกพระบิดาขับไล่ออกจากเมืองเนื่องจากคิดว่าเป็นวิชาที่ไม่เหมาะสมกับการครองเมือง จนต้องเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ และถูกนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรจับไปเป็นสามีอยู่ในถ้ำเป็นเวลา 8 ปีจนมีบุตรชายชื่อสินสมุทร ตามหน้าไพ่แสดงให้เห็นถึงนางผีเสื้อสมุทรกำลังร้องไห้คร่ำครวญไขว่คว้าเรียกหาพระอภัยมณีให้กลับมาอยู่กับตนเอง โดยที่พระอภัยมณีกลับนิ่งเฉยและเป้าขลุ่ยเพื่อยับยั้งให้นางผีเสื้อสมุทรเข้าใกล้จนนางตรอมใจตายในที่สุด ความหมายของไพ่หมายถึงการอ้อนวอนร้องไห้คร่ำครวญและการร้องขอให้คนรักกลับมาคืนดี หรือกลับมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ซึ่งส่วนมากบุคคลที่จับได้ไพ่ใบนี้จะมีสภาพจิตใจที่บอบช้ำย่ำแย่ ย้ำคิด ย้ำทำเพราะบอบช้ำจากความผิดหวังจากความรัก ส่วนมากจะทุกข์ทนทรมานทุรนทุรายและวุ่นวายใจกับการตัดเยื่อใยรักที่ไม่ขาดสักที บุคคลที่จับได้ไพ่ใบนี้จึงประสบกับความผิดหวังร้ายแรงจากความรักหรือถูกคนรักตีจาก รวมถึงมีการอ้อนวอนร้องขอให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแต่เป็นไปได้ยากมาก ทำให้เกิดความอาลัยอาวรณ์พี่หลีพิไรพร่ำรำพัน เพ้อเจ้อกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นสิ่งที่ยากลำบากยิ่งที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้ ด้านการงานเป็นช่วงเวลาของการทำใจและการร้องขอความเป็นธรรมหรือการเรียกร้องเพื่อให้ได้ซึ่งการเห็นอกเห็นใจจากผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงาน และกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับการทำงานที่ผิดพลาด และก่อให้เกิดความเสียหายกับหน้าที่การงานที่รับผิดชอบ อีกทั้งยังหมายถึงการสูญเสียเพื่อนร่วมงาน การลาออกของบุคคลอันเป็นที่รักจนทำให้เรารู้สึกสูญเสียกำลังใจและท้อแท้ในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ ด้านการเงิน ควรระมัดระวังการสูญเสียเงิน เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจของตัวเอง ความเป็นคนขี้สงสารใจอ่อน จนทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิเสธการช่วยเหลือบุคคลอื่นที่มาขอหยิบยืมเงินในรูปแบบต่างๆ เพราะจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเงินคุณมีปัญหาติดขัดหมุนเวียนไม่ทัน จนต้องแบกภาระความทุกข์ใจหากมีรายจ่าย ควรระวังการปอกลอกจากคนรักหรือการเสียรู้เพราะความรักความสนิทสนม ด้านความรัก ความรักเป็นรักที่มีแต่ความผิดหวังหลอกลวงและทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุด เป็นช่วงเวลาที่ความรักเริ่มโรยราหน้าเบื่อหน่ายจนทำให้คนรักเริ่มตีตัวออกห่างหรือตีจาก หลีกหนีไปโดยไม่ร่ำไม่ลาทำให้ต้องเสียน้ำตาฟูมฟายร้องไห้ อ้อนวอน ร้องขอให้คนรักกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นความหวังที่ริบหรี่ไม่มีทางได้สมปรารถนาอย่างที่คิด นอกจากนี้ยังหมายถึงความรักที่ไม่มีโอกาสจะลงเอย หรือสมหวังได้เลย เนื่องจากความแตกต่างในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความเหมาะสมฐานะความเป็นอยู่ ทัศนคติและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมาก รวมถึงคู่รักที่เริ่มหมดเยื่อใยในรักต่อกัน จนทำให้อีกฝ่ายต้องเลิกลากันไปอย่างไม่มีความสุข ด้านสุขภาพ ควรระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทหรือสมองอาจได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง รวมถึงโรคซึมเศร้าและการมีภาวะทางจิตที่ผิดปกติอันเกิดจากความผิดหวัง การกดดันจากคนรอบข้างและการอกหักจากคนรักอย่างร้ายแรง สรุปความหมายของไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร บุคคลที่จับได้ไพ่ใบนี้กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์กายทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส อันเนื่องมาจากการผิดหวังจากความรัก หรือกำลังถูกคนรักตีจากไป เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นถึงความทุกข์ทุรนทุรายร้องไห้คร่ำครวญจากการสูญเสียบุคคลหรือสิ่งที่ตนรัก ทำให้รู้สึกหดหู่ท้อแท้ในชีวิตอย่างน่าเวทนา สาเหตุจากพิษแห่งรักที่ปักอกเหมือนตกนรกทั้งเป็น แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ